และใครที่กำลังมองหาลู่วิ่งเกรดฟิตเนสต้องนี่เลยครับลู่วิ่ง MEGAMAX รุ่น MT สองร้อย มาพร้อมกับมอเตอร์ AC ขนาด หก แรงม้า และสายพานแบบหนาพิเศษที่กว้างถึง ห้าสิบแปด เซนติเมตร หน้าจอดีไซน์สุดเท่เหมือนหน้าปัดรถสปอร์ตครับ สามารถที่จะแสดงค่าได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความชัน ระยะทาง ระยะเวลา และจำนวนแคลอรี่ที่เผาผลาญไป สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ระดับ และความชันที่ สิบแปด ระดับ นอกจากนี้ยังมีปุ่มอัตโนมัติ ซึ่งทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดาย ท่านสามารถตั้งค่าระยะทางหรือระยะเวลาในการวิ่งได้ด้วยตัวท่านเองครับ และยังมีโปรแกรมการวิ่งให้เลือกมากถึง สิบสอง แบบด้วยกัน และยังมีช่องวางแก้วน้ำขนาดใหญ่ถึง สอง ช่องแบบสีเทาเมทัลลิกสุดเท่ สามารถเชื่อมต่อความบันเทิงได้ไม่ว่าจะเป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าช่อง ยู เอส บี มั่นใจได้ด้วยระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Emergency Stop หรือว่าจะเป็น Safety Key แบบนี้ครับ ลู่วิ่ง MEGAMAX รุ่น MT สองร้อย มีโครงสร้างขนาดใหญ่ และวัสดุที่แข็งแรงทนทาน จึงสามารถที่จะรองรับน้ำหนักของผู้ใช้งานได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และถ้าใครที่อยากจะได้ลู่วิ่งเกรดพรีเมียมแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ สามารถเข้ามาดูของจริงได้ที่สาขา หรือติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์ megamax fitness dot com